Good morning ค่ะทุกคน เช้าวันที่2ค่ะ เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่1 ทุ่มตรงค่ะ ไม่ใช่สิตกก่อนหน้านั้นดิ พวกแม่บ้านเข้านอนกันตั้งแต่ทุ่มกว่าค่ะ เพราะว่าหนาวหนาวมากหนาวจนควันออกปากเลยค่ะ แล้วก็แบบฝนตกทั้งคืนเลย ก็คือแผนการที่วางไว้ว่าจะทำข้าวจี่ย่างข้าวโพดก็คือยกเลิกเลยค่ะ ไม่ได้ทำกินข้าวเสร็จเก็บข้าวของเรียบร้อยก็พากันเข้านอนเลยค่ะ นี่เช้าวันที่2ค่ะ
ดูคนมาแคมปิ้งค่ะ Camping in the rain ฝนตกค่ะ แม่บ้านใส่รองเท้าบูทยางมาอย่างดีดู lucky ที่เอามาค่ะ คนก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์แล้วเนาะ จริงๆแล้วมันเป็น long weekend นะคะ แต่ว่าฝนมันตกเนาะ คนก็ทยอยกลับกัน แต่เราจะกลับตอนเช้าพรุ่งนี้ค่ะ นั่นลิงค่า coming at the back. Oh no. นู่นน่ะน้ำตก อู้อยากไปเล่น แต่มันหนาว ก็เลยสรุปว่าไม่ได้เล่นน้ำเลยค่ะ นึกว่าวันนี้จะแดด เมื่อเช้าแดดออกนิดหน่อย แต่ไม่มีแดดแล้วค่ะ
แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อ
โอ้ยบ่มีเอียงมันตอดงบงบงบเลยเหรอเอาไหมบาร์บีคิวบาร์บีคิวปลาตัวใหญ่ งาไม่ตกที่หัวนี่เว้นกรรมเลย ใจรักนะเนี่ย ขนตาเปียกฝนก็ไม่ยอม
บ่ายวันนี้เราตัดสินใจออกไปขับรถเล่นกันค่ะ
แม่มาเยอะ
วันนี้เราจะไปที่ Mt Barney นะคะ ซึ่งก็ไม่ไกลมากจากแคมป์ที่เราอยู่ค่ะ ขับรถไปประมาณ 5 นาทีค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรอดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรน่าสนใจไหมกันนะคะ
เขาเจ้าก็แค้มป์ปิ้งตามลำธารน่ะ creek, I think small creek.
Logan Stream.
Small bridge.
That's the Logan Stream.
But it's,
That's nice too.
yeah, it's pretty.
What?
Wow. Oh my God, that's so cute.
เอ้ยอยากถ่ายรูป
So pretty.
โอ้ยอยากได้อะ
โอ้ so beautiful. มันธรรมชาติมาก มันน่าอยู่ มาก
We can pull over for 5 minutes and you can have a look. We're just going to pull up over here.
นี่ค่ะดูอุ้ยพาไปดูค่ะ สวยมากเลย สวยมาก I want to live here, Gary. It's so beautiful. Don't want to go home. จะเป็นจุดที่คนปีนเขาแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีแทร็กบอกว่าเดินไปยอดเขาใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าที่นี่มันก็จะดีอย่างที่แบบถ้าเกิดว่ามีอุบัติเหตุอะไรนะคะ เขาก็จะมีให้ดูเลยนะคะ ว่าจะต้องขอความช่วยเหลือยังไง มีการฝึกซ้อมเจ้าหน้าที่ที่เขาจะให้ความช่วยเหลือนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำ เอา GPS เอาอะไรไปด้วย สมัครเล่นอย่างเราคงเดินไม่ได้ค่ะ ร่างกายต้องฟิตจริงๆ เนี่ยค่ะ แบบนี้เลย
คนมาเผาป่าที่นี่
เขาเจ้ามาแคมป์อยู่นี่มั้ง
แต่ว่ามันหอดเขาก็ลงเล่นน้ำได้สบาย
เอ อ เล่นได้ หน้าร้อนนี่คือ มาปิกนิกเล่นน้ำได้เลย มาเที่ยวน้ำตกอ่ะ
การอ๋อดอกไม้คุณนึกว่าเห็ดหน่อย
แต่มันจะ ถ้าซัมเมอร์จริงๆ มันจะมีน้ำหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ขนาดสิมีอยู่แต่ว่าสิบ่หลายนะ Darling, be careful. Darling, don't jump, you gonna fall.
No, not round there.
You
Darling, don't jump, you gonna fall.
Don't rushing walking. She just get better today. <laughs>
Yeah, want to explore. โอ้ยงามงามงามพี่น้อง วิวสวยมากๆว่าจะเขาเจ้าถ่ายรูปป่ะ <laughs> ดูวิวค่ะ คนมาขับรถเล่นเขาก็จอดเที่ยวกัน สวยสุดๆ บางคนแบบไม่ชอบแบบนี้ก็จะว่าไม่สวยนะคะ แต่แม่บ้านชอบแบบเนี้ย มันก็สวยมากสวยสุดๆเลย โอ้ยสวยอะ ตามดูพ่อบ้านกันค่ะ เอาน้ำให้สกายล่ากินค่ะ โอ้ย Darling, hello, turn. เอาสกายล่า Darling, you think her leg gonna be okay?
Yeah.
สกายล่าพาสกายล่ามาเที่ยวค่ะ <laughs> ชอบไหมลูกน้ำเย็นๆเลย น้ำเย็นเจี๊ยบเลย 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 จะเป็นลำธารแบบนี้นะคะ เป็นกิโลกิโลเลยอะสวยมากเลย ระวังเด้อ ระวังเด้อ เหมือนมาเที่ยวน้ำตกไหมคะ น้ำใสมาก Can you go through? Cannot go through. Skylar, faster. วันนี้เสนอเมนูเที่ยงวันที่3ค่ะ แม่ครัวคนเดิม
ลาบสูง
ครัวยายไก่ อันนี้ลาบสมค่ะเพราะท่านแล้ว
มันจะแล้วเด้อห่น้าตา
นี แล้วก็ ตำซั่วขนมจีนค่ะ อันนี้หมักสเต็กไว้คืนนี้ค่ะ
มีปลาเหลืออยู่
ปลากระพงนึ่งมะนาวเมื่อคืนก็ยังเหลือบานเลยค่ะ กินไม่หมด
สามคนถึงปลากระพงหนึ่งกับบ่เหมือน
<laughs>
ดีนะ
อันนี้ก็อุ่นข้าวเหนียวค่ะ อุ่นข้าวเหนียวนึ่งเมื่อวาน <coughs> ซื้อส้มตำไหมคะ ครกละ10 บาท มีตำซั่วตำมั่วตำแตง
ใช่ไหม ในเยอะๆชอบ
เบิ่งแคมผู้อื่นเขาเจ้ากินง่ายๆเฮ็ดแซนด์วิชให้ลูกกินย่างไส้กรอกกันกินแล้วเลย
แคมนี่ อู้ของสดนะ
ของเฮาทั้งลาบส้มทั้งตำบักหุ่งตำซั่วทั้งย่างสเต็กโอ้ย
สารพัด ไอ้ปลาแหลกเราอยู่ไหนวะ
ปากใหญ่กว่าท้องเป็นประมาณนี้ค่ะ เอาอาหารมาเยอะแยะเลยกินไม่หมดทีเนี้ย เห็นบ่ของฉันอยู่ในกล่องก็มี เจ็บขา เดี๋ยวไป toilet ก่อน Darling, let's go toilet first. บ่ายวันที่3ยังมีคนเล่นน้ำอยู่นะคะ <laughs> เต็มเลย ขนาดหนาวๆนะคะนี่ ฮัลโหล โอ้ It look like a water heavier than yesterday. Yeah. แต่เย็นแบบสดชื่นอ่ะ เย็นน้ำแข็งอ่ะ ได้แค่นี้แหละ <laughs> กล้าแค่นี้แหละไม่กล้าลงน้ำเหมือนเขาหรอกนุ่น กระนำกระล่าสิไปแซ่น้ำ
มึนมึน
โอ้
นะมันมึนเลยนะ
แต่มันหนาเล่นหนาเล่นนี่ โอ้ถ้าหน้า summer นี่ไม่เหลือแม่บ้านลงแน่ๆเลย
เออถ้ามือมากเลย เป็นเหมือนน้ำลง
แต่นี่มันหนาวค่ะ
น้ำร้ายคือว่าเนี่ย
เออ
แล้วพาไปลืมไปแล้วเออ ว่าก็เป็น
น้ำแห้งเนาะ
มึนนะมึนตีน
มันซ่านะมันเย็นจนชาค่ะ
ว่าอยู่ที่ไหนแต่บางนั้นทำไม น้ำแห้งมึงมันน้ำคอย
เออ
เขาว่ามวนเขาไปเขามาของนั่น
I taught you that.
เฮาปน
โอ้ยว่าฝนสิบ่ตกมันก็ยังหย่อยๆมาอยู่ คืนสุดท้ายแล้วจะ เผาข้าวโพดกินให้อร่อยหน่อย ฝนมาแล้วพี่น้องเอ้ย นะ หนาวแค่ไหนถามใจเธอดู
ข้าวโพดทำไมไม่เข้าปากยังไม่ได้กินเลย
ก็มันหนาวก็เลยเป็นอย่างนี้ คืนสุดท้ายคืนที่3พรุ่งนี้เช้าจะกลับบ้านแล้
Cold, mate.
ว
You need some socks.
นู่นเตาผิงอยู่นู่น
The hat makes a big difference though. I feel like heaps warmer with the hat on.
You want to move close to the fire?
No, I'm alright with it. I'm warm enough with what I got on. Okay.
อันนี้เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ
I need to.
กำลังเก็บของจะกลับบ้านค่ะ เมื่อคืนมีคนมาเยี่ยมค่ะ มีพอสซัมมากินอาหาร วิ่งขึ้นต้นไม้ต้นนี้ค่ะ ต้นยูคาลิปตัส ก่อนที่พ่อบ้านจะรื้อ เต็นท์อาบน้ำแม่บ้านจะพามาดูว่าเวลามาแคมปิ้งพวกแม่บ้านอาบน้ำยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ พ่อบ้านก็จะมีฝักบัวเครื่องทำน้ำร้อนแล้วก็เปิดโผล่มาตรงนี้นะคะนี่ ตรงนี้ก็จะเป็น toilet แต่ว่าพวกแม่บ้านไม่ใช้ toilet อันนี้นะคะ เพราะว่าที่นี่มันมี toilet ก็ไปใช้ toilet ที่เหมือนบ้านอ่ะเขามี toilet ให้เขามีห้องน้ำให้ค่ะ อันนี้ก็กำลังเก็บค่ะ เครื่องทำน้ำอุ่น อันนี้ก็กินกาแฟเตรียมเก็บของกลับบ้าน วันจะกลับบ้านแดดแจ่มแดดแจ้งใช่ บางคนก็ยังไม่ตื่น บางคนก็เริ่มเก็บของทำอาหารเช้าค่ะ
I know you had your hands full.
เพราะว่าพรุ่งนี้มันจะเป็นวันทำงานนะคะ คนก็จะทยอยกลับวันนี้ละค่ะ ต้นไม้แห้งยังไหม้อยู่ค่ะ <laughs> กลับแล้วค่ะนุ่นคนไปหมดละ
A lot of people gone already,
Yeah.
Huh?
Yeah. Because tomorrow is working, they want to go home and school holiday tomorrow too. ฝั่งนี้ไปเกือบหมดแล้วค่ะ ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่ง ส่วนมากก็จะเก็บของกันไป นอกจากว่าพวกที่มาจากที่อื่นเขาอาจจะอยู่ต่อค่ะ กลับกันแล้วนี่ไง เก็บของหมดแล้ว ทุกคนก็เก็บของกันค่ะ
A lot of people gone.
ฝั่งนี้ยังเยอะอยู่ แต่ฝั่งเราไปหมดแล้ว บางคนเขาก็ยังไม่เก็บนะคะ เขาก็ยังอยู่ต่อ